พญาเกล็ดของพญางูใหญ่นะคะเนาะ ค่ะ ขอโชคขอลาภลองเบิ่งนะคะ บ่แน่เด้อค่ะ กลับบ้านไปอาจสิฝันเห็นสามตัวแดงจึ่งขึ่งก็เป็นได้เด้อค่ะพี่น้อง หรือว่าท่านไหนนะคะ
บัดนี้ต่อจากนี้ไปพวกเจ้าเป็นเสี่ยวกันแล้ว ให้ฮักกันแพงกัน ให้เบิ่งกันแยงกัน ให้ดูแลซึ่งกันและกัน เมื่อเสี่ยวผู้ใดมีความสุข ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เมื่อเสี่ยวคนไหนมีความสุข เฮาก็พลอยยินดีในความสุขของเสี่ยวที่เกิดขึ้น
สบายดี อยู่ขอนแก่นนี่บ่เจ้า แม่นบ่ อ๋อ ครับ พอดีอ้ายมาแต่ สปป. ลาว มาแต่หลวงพระบาง ก็โชคดีเลยที่ว่ามาแล้วมาเจองานอันนี้พอดีเลยหั่นน่ะ งานนี้พรีเซนเตอร์ก็มาแล้วทุกคน โอ้ย สบายดี สวัสดีครับทุกคน เอาล่ะ สำหรับตอนนี้กูดเองก็ได้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเนาะ แล้วก็บังเอิญว่าเนาะ ถือว่าเป็นความโชคดีของกูดเลยก็ว่าแม่น ที่ว่าได้มาที่ขอนแก่นในครั้งนี้ ได้พบกับงานเทศกาลประจำปีของจังหวัดขอนแก่น นั่นก็คือเทศกาลงานไหมนานาชาตินั่นเองนะทุกคนเนาะ ซึ่งว่าเป็นความโชคดีของกูดเลยก็ว่าแม่นเนาะ ที่ว่าบ่คิดบ่ฝันว่าจะได้มาเจอเทศกาลประจำปีที่จังหวัดขอนแก่น เอาเป็นว่าตอนนี้กูจะพาทุกคนไปเบิ่งภาพบรรยากาศทางด้านในนั่นเองนะทุกคน ถือว่าเป็นครั้งทำอิดที่กูดมา บอกเลยว่าจะเป็นครั้งที่ประทับใจแน่นอนเนาะ ที่ว่าได้เข้าไปทางด้านใน ว่าเฮาไปเบิ่งกันว่าในเทศกาลนี้จะมีหยังแด่ให้เฮาได้เห็น มีความหลากหลาย มีหยังที่ตื่นตาตื่นใจนั่นเองนะทุกคนเนาะ เอาเป็นว่าสำหรับใผที่ว่าเข้ามารับชมคลิปของกูด อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเนาะ โดยเฉพาะก็แม่นบรรดาพ่อแม่ประชาชนอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น อาจจะกำลังติดตามรับชมอยู่ปัจจุบันนี้ ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้นั่นเองนะทุกคนเนาะ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดติดตามช่องบ่าวเมืองหลวงของกูดเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่างๆ อยู่ที่ช่องของกูดนั่นเองเนาะ สำหรับตอนนี้พวกเฮาไปงานเทศกาลไหมนานาชาติพร้อมๆ กันเลยเนาะ ไป สบายดีทุกคน ตอนนี้กูดเองก็มาฮอดแล้วเนาะ สำหรับงานไหมนานาชาตินะทุกคน อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น โอ้ย บรรยากาศนี่คึกคักกันเลยทีเดียวเชียวนะทุกคน ถือว่าครั้งนี้ที่กูดมานี่บอกเลยว่าเป็นครั้งทำอิด แล้วก็บ่คิดบ่ฝันว่าจะมาแล้วมาเจอกับอันน่ะเทศกาลไหมนานาชาติเองเนาะทุกคน ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่กันเลยเนาะ อยู่ที่ขอนแก่น แล้วก็สำหรับ FC ทางฝั่งไทย ไผที่ฮู้ข้อมูลเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้เด้อเนาะ แนะนำกูดกันเข้ามาได้เด้อเนาะว่าเป็นหยังเพิ่นจึงมีการเปิดงานเทศกาลไหมนานาชาตินั่นเองนะทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรดาย่านการกินนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เนาะ กูจะพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศนะทุกคนเนาะ นี่ฮะ ก็จะเป็นการกินนะทุกคน แค่นี้เนาะ บริเวณนี้ เดี๋ยวจะมาเลาะซื้อกินเบิ่งเนาะ นี่ไม้10 บาทบ่
อันนี้ไม้ละ10ค่ะนี่5 บาทจ้ะ
อันนี้5 บาทนี่10 บาท
จ้า
เอาสองไม้
เอาสองไม้เอาสีขาวปะคะ
สีขาว
เอาหนวดหรือว่ามีกระดูกเอ็นแก้วคะ
เอาตัวเป็นหนวด
โอเคค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
เออ บัวกินบ่ ซื้อเพื่อไม้หนึ่ง เออพอดีอยากถามว่าคือเทศกาลไหมนานาชาติเขาจัดขึ้นเป็นเพราะอะไรถึงจัดเทศกาลนี้ขึ้นครับอยากรู้ว่า เป็นเพราะอะไร
เป็นงานประจำปีเหรอคะ
งานประจำปี
ใช่ค่ะเป็นงานไหมประจำปีทุกของเดือนธันวาของเดือนธันวาก็จะเป็นต้นปลาย
อ๋อ อืม
ปลายเดือนของพฤศจิกา29ถึงวันที่10ของทุกปีค่ะจะค่อมกับวันรัชกาลที่9ค่ะวันที่5ของในหลวงด้วย
อ๋อ อ๋อ คือในงานเขาจะเป็นการมาแสดงเป็นไหมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นไหมเป็นโปงลางอย่างเงี้ยรวมทุกอย่างเลยค่ะอยู่ในเวทีกลางข้างในค่ะ
รวมทุกชาติ อืม คือไหมนี่จะเป็นไหมแบบผ้าไหมของแต่ละประเทศหรือว่ายังไงครับ
หน้าศาลากลาง ก็มีส่วนค่ะก็เอามา
อ่า มาโชว์
โปรโมตสินค้ามา
เขาโชว์อยู่ส่วนไหนครับ
อยู่หน้าศาลากลางในกลางเมืองเลยค่ะตรงไปเลี้ยวซ้ายค่ะ
อ๋อลบไปทางนี้เลี้ยวซ้าย
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
สูง
พอดีว่า ผมมาแต่ประเทศลาว
โอ้ค่ะ
<laughs> มาแต่หลวงพระบาง
อ่า
บังเอิญว่า
มาเที่ยวด้วยมา
มาร่วมงานเทศกาลนั่งเมืองแคน
อ๋อ
ก็เลยว่ามาเจองานนี้ก็เลย
น่าจะเอาเข้ามาประกวดมาอะไรด้วยค่ะเพราะว่าขอนแก่นจะเป็นไหมอันดับหนึ่งเป็นงานไหมค่ะพี่
อ๋อ จะขึ้นชื่อเรื่องไหมเนาะ
แมนค่ะเป็นผ้าไหมผ้าดีผ้าเกรดดีค่ะ
ขอนแก่นเรา อืม ครับครับพอดี20 บาทเนาะ
ค่ะพี่
เออ เคยไปหลวงพระบางบ่
หนูอยู่นครพนมอยู่อำเภอธาตุพนมมีตลาดลาวจันทร์อังวันจันทร์กับวันพฤหัสหนูก็
อ๋ออยู่นคร อ๋อ
เห็นฝั่งนู้นมาขายของหนูก็หนูคุกคีมาก
<laughs> อยู่นครพนมใกล้ๆกันเนาะ
หนู แมนค่ะ
อืมใกล้ๆกัน
หนูว่าภาษาเราก็ได้
แม่นบ่
แมน
โดย กับว่างๆก็ไปหลวงพระบางแหน่
จ้าไปเที่ยวจะ
เออ โดย
ไปอยู่ดิ
เพราะว่า เดินทางบ่ยากละเดี๋ยวนี้
<laughs> โอ้ค่ะ
ไปฮอดเวียงจันทน์ก็ขี่รถไฟไปเลยขี่รถไฟไปก็มีแต่2
มีสภาพ
ชั่วโมงก็ฮอดละ
อ่า
เนี่ยทุกคนบรรยากาศนี่คึกคืนกันเลยเนาะ บอกเลยว่างานนี้ก็เป็นคล้ายๆแบบเป็นงานประจำปีเนาะตามที่ท่ามเพิ่นมางานประจำปีของจังหวัดขอนแก่นกันเลยเพราะว่า จังหวัดขอนแก่นนี้ขึ้นชื่อทางด้านเรื่องผ้าไหมอยู่แล้วนะทุกคนเนาะ ส่วนนี้โอ้อาหารการกินหลาย นะ โอ้ยเป็นตาสะอ่อนนะทุกคนนะ เนี่ยตาสะอ่อนขนาดเลย อาหารการกินนี่หลายๆเนาะหลากหลายอันเลยเนาะ นี่ ก็อันนี้ก็จะมีการโชว์ดนตรี บ่ พอดี คือตอนนี้พอดีกูได้เกี่ยมกับเกี่ยมเลี่ยนมานะทุกคน คือตอนนี้พอดีเกี่ยมเลี่ยนมาเนาะ จะให้นะ ก็เดี๋ยวให้เป็นเหรียญ10 เหรียญนะทุกคน นี่ฮะศิลปิน ก็ตามที่กุ้นยางเข้ามาเนาะก็เห็นมีหลายๆกิจกรรมนะทุกคนอยู่ในงานนี้เนาะ บางคนก็เป็นการโชว์ดนตรีข้างทางนะ ก็เป็นการโชว์ดนตรีเปิดหมวกนั่นเองนะทุกคน เอาล่ะสำหรับตอนนี้ว่าย่างเข้ามาทางด้านในแล้วนะทุกคนเพราะว่าตามที่ฮู้มาว่าเฉพาะบ่อนวางแสดงเป็นผ้าไหมนะทุกคนจะอยู่ทางด้านในนะทุกคนซึ่งว่าเป็น คือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของงานเลยเนาะในงานเทศกาลไหมนานาชาติอยู่ที่ขอนแก่นนะทุกคน สำหรับโซนนี้ก็จะเป็นโซนค่ายเครื่องค่ายของเนาะทุกคน เนี่ยค่ายเครื่องค่ายของค่ายเสื้อผ้านะหลายอย่างนะทุกคน ซึ่งกับบรรยากาศมันก็คล้ายๆเป็นคืออยู่หลวงพระบางสิก็จะเป็นงานเดินทาสนะทุกคนเดินทาสคือว่างานลงตลาดนัดอยู่หลวงพระบางก็จะมีแบบนี้แหละเป็นการมาวางแสดงสินค้าแล้วก็ ผู้คนก็มาจับจ่ายใช้สอยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไอติมหลอดละเท่าไหร่ครับ
หลอดละ5 บาทเลย
5 บาทโอเคงั้นเอา กินบ่ เอาบ่ ได้ มีนี่เอาเงินเลี่ยน เอาสี่หลอดครับสี่หลอดสี่ได้จับให้แน่ ถ่ายให้แน่โอเค อยากพกเงินเลี่ยน ยันเสีย ไปอยู่ที่อยู่ ห้าสี่ อันนี้เท่าไหร่5 บาท จับให้แน่5 บาทจับก่อน หนึ่ง สอง สาม คือเทศกาลนี้เขาจะจัดฮอตบัญชีเขาได้นะเจ้า
วันที่พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะ
อ๋อไม่วันสุดท้ายอ๋อเริ่มงานมาได้กี่วันนะครับ
9 11 วันแล้วพี่
11 วันแล้ว
11
11โอ้ ครับ ดูนะครับว่าครบหรือเปล่า ขอบคุณครับ โอ้ทุกคนคือตัวนี้นะก้นยางเข้ามาทางด้านในนี่บอกเลยว่าในเขตบริเวณนั้นนี่ผู้คนไล่ขนาดเนาะถือว่า เต็มไปด้วยผู้คนที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างแออัดกันไล่เนอะทุกคนเนาะ เนี่ย อันนี้โบเขาจะเอิ้นว่าเป็นไม้ย่างเนาะทุกคน เนาะโบเขาจะเอิ้นว่าเป็นไม้ย่างเนาะแต่ว่า เข้ามาทางด้านในนี่ก็ถือว่าเต็มไปเลยนะคนไล่นะทุกคน นี่แหละก็เรียกว่าเป็นซีซั่นบรรยากาศประจำปีเนาะอยู่ที่งานเทศกาลไหม นานาชาติที่จังหวัดขอนแก่นนะทุกคน เป็นความโชคดีของกูเนาะที่ว่างานนี้ปีหนึงมีครั้งเดียวแต่ว่าเผอิญว่ามาเรามาถือกับงานที่เขาเจ้าจัดอยู่ที่ขอนแก่นนั่นเองเนาะ คือว่างานนี้เราจะสิ้นสุดในวันที่ 11 เดือนธันวานะทุกคนเนาะก็ถือว่าจะเป็นมื้อสุดท้ายของงาน ก็คือมื้ออื่นเนาะก็คือวันนี้ที่ก้นมานี่เป็นวันที่ 10 นะทุกคนมื้ออื่นก็จะเป็นมื้อสุดท้ายของงานแล้วเนาะ
นี่คือมาออกบูธพร้อมเพิ่มด้วยนะครับพี่สาวดาหนาเวทีของวีรพลจิตศิลป์ขนมจีนน้ำยากะทิใต้อันนี้แซ่บอีหลี
ก็สำหรับโซนนี้ก็จะมีโซนแสดงเป็น น่าจะเป็นการแสดงหมอลำนะทุกคนเนาะ แน่นอนเนาะมาอีสานก็ต้องมาเบิ่งการแสดงเป็น
สูตรแห่ได้ดังเดิมได้มา
ซื้อขนมซื้อขนมเส้นแถมน้ำยาบ่ใหญ่
หมอลำเนาะ เป็นหมอลำหรือว่าเป็นการ
โอ้ย
แต่หิวคอยยักอยาก
ขับลำ
มันของครูกัน
มันของคู่กันเนาะ
ของครูกัน
ซื้อขนมเส้นได้จ้าโลนึงนี่
สำหรับโซนอยู่ไหนนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการโชว์สินค้าโอท็อปนะทุกคนเนาะ เป็นสินค้าโอท็อปของแต่ละ หมู่บ้านเนาะแต่ละอำเภอแต่ละ
ขอบคุณหลายๆขอบพระคุณผู้ยังไก่ยังไก่ยังมาเนาะ
คิดว่าน่าจะเป็น แต่ละหมู่บ้านของอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเนาะมาวางแสดงเนาะจะมี
มา ฟังครับ ผลงานเพลงหลายๆผลงานเพลงเอาเราปีผลงานเพลงจะสาฝากต่อผลงานเก่า
อาหารการกินหลายๆอย่างนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราเบิ่งเด้อ ทุกคนสำหรับบังเอิญนะเมื่อกี้ก็คือว่าแบตเตอรี่กล้อง GoPro หมดนั่นเองนะทุกคนคุณเองก็ต้องได้มาใส่เป็นโทรศัพท์มือถือถ่ายเนาะภาพอาจจะบ่แจ้งก็ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวทุกคนเนาะก็เข้ามาทางด้านไหนนี่ก็ถือว่าจะมี เป็นโซนขายอาหารการกินนะอันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกหมูนะ เนี่ยทุกคน ก็คือเขาเข้ามาทางด้านในนี้นะบอกเลยว่าเป็น โซนอาหารการกินหลายๆอย่างนะทุกคนเนาะมีให้เราได้เลือกได้ซื้อกันเลย สบายดี อยู่ขอนแก่นนี่บ่เจ้า แม่นบ่
หนูไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับพอดี อ้ายมาแต่สปป.ลาว มาแต่หลวงพระบางก็โชคดีเลยที่ว่ามาแล้วมาเจองานอันนี้พอดีเลยหั่นน่ะ พอดีฮู้เขาเจ้าว่าเป็นงานประจำปีแม่นบ่ ก็สำหรับเข้ามาทางในงานนี้เพิ่นก็จะมีบริการนะทุกคนนี่จะเป็นโซนการนวดแผนโบราณนั่นเองนะทุกคนเนาะตัวอย่างผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับ เจ็บบ่าไหล่เจ็บคอ สะบั้นแอวปวดตามเข้าตามตัวเนาะอยากมานวดนี่ก็น้องรอบ่จักหน่อยบ่ <laughs> เนี่ยทุกคนเนาะก็เป็นการแบบนวดแผนโบราณนั่นเองนะ
แก้ตามอาการนะคะ
แก้ตามอาการเนาะก็จะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่100 บาทนะ ทุกคน ฮะ เป็นคิวอ่ะ เนี่ยทุกคนก็เฉพาะอยู่ในงานนี้เนาะบอกเลยว่า มาเลาะนี่ มีหลายอย่างเลยให้เราได้เห็นนะทุกคนเนาะ ทุกคนสำหรับเมื่อกี้นะโก้ก็พาทุกคนย่างเข้าไปในโซนโอท็อป สินค้าโอท็อปแต่ว่าตอนนี้มาเติมทางโซนฝั่งหนึ่งเนาะข้างๆติดๆกันเลยเนาะมาเบิ่งกันว่าสำหรับอยู่ในทางด้านในนี้จะมีการจัดวางแสดงหยังแด่แล้วเราจะได้เห็นหยังนั่นนะทุกคนเนาะ เนี่ย
ชาติจังหวัดขอนแก่นนะคะซอฟต์พาวเวอร์นะคะจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะประเพณีผูกเสี่ยวของเฮานะคะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะคะจัดขึ้นทุกปีนะคะโดยนะคะท่านผู้
โอ้ สำหรับ เฮาย่างเข้ามาโซนด้านในนี้จะเป็นโซนการแสดง ดนตรีนะทุกคนเนาะ
ท่าน นายกพงศักดิ์ตังว่านสักพงศ์นะคะเพิ่นได้เล็งเห็นความสำคัญนะคะของแคนนะคะ
สำหรับใน
คนอีสานของเฮานะคะ
จุดนี้ก็ถือว่าจะเป็น
ได้สืบสานอนุรักษ์ไว้นะคะคงอยู่คู่ผืนแผ่นดินอีสานคู่แผ่นดินไทยแล้วก็
เพิ่นเขียนใส่ว่าเป็นเฮือนพวกเสี่ยว เฮือนพวกเสี่ยวอาจจะเป็นการบายศรีสู่ขวัญ เดี๋ยวโค้ชจะย่างขึ้นไปเนาะ
คู่ โลกของเราให้มันดังไกลไปทั่วโลกนะคะขอบพระคุณนะคะ
เดี๋ยวโค้ชจะลองย่างขึ้นไปว่าเพิ่ นให้เฮ็ดหยังเนาะ
ที่สองนะคะเอาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะถึงช่วงสำคัญแล้วพี่น้องค่ะ ถึงช่วงสำคัญแล้วเขาสิประกาศผลนะคะ การประกวดเดี่ยวแคนนะคะประเภทเยาวชนอายุไม่เกิน18 ปี ค่ะ สำหรับผลการตัดสินนะคะรอบชิงชนะเลิศสำหรับการประกวดเดี่ยวแคนในรุ่นประเภทเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปี รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ได้แก่
<laughs> โอเค คือพิธีกรรมนี้ก็คือว่าเป็นการผูกเสี่ยวความหมายว่าเฮากับโตเนาะเป็นหมู่กันแล้วก็ผูกก็เป็นเสี่ยวกันสินะ โอเค เอาถ่ายให้ก่อน
ได้แก่นายบรรณวิทย์สังขาวิชา นี่คือนะคะผู้ผ่านเข้ารอบใน เป็นรางวัลที่3นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะผู้อำนวยการนะคะ นำศีลวิเศษค่ะ ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ มอบรางวัลนะคะ ให้แก่ผู้เข้าประกวดทุกประเภทนะคะ เยาวชนอายุบ่เกิน 18 ปี เรียนเชิญค่ะ
สัพพทา สาธุ เสี่ยวมาบัดนี้
ດຽວທຸກຄົນ ນີ້ກໍເປັນພິທີຜູກສ່ຽວເນາະ ຢູ່ໃນງານໄໝນານາຊາດເນາະ ກໍຄືວ່າໃຜມີໝູ່ມີຄູ່ເນາະ ຢາກຜູກຊວກຜູກສ່ຽວ ເປັນຜູກເປັນສ່ຽວ ຮັກສ່ຽວແພງກັນ ຊີ້ກໍມາຜູກ ນີ້ເພິ່ນກໍຈະມີການໃຫ້ພອນເນາະ ໃຫ້ພອນ ການເປັນຜູກມັດແຂນ ເປັນມັດຂໍ້ຕໍ່ແຂນ ເປັນສ່ຽວກັນນັ້ນເອງນະທຸກຄົນນະ. ເຊິ່ງວ່າກໍເປັນວັດທະນະທຳໜຶ່ງເນາະ ທີ່ກູດໄດ້ມາເຫັນເນາະ ຢູ່ທາງຂອນແກ່ນເພິ່ນກໍມີວັດທະນະທຳການຜູກແບບນີ້ເນາະ.
ເອົາມືຂ້າງຂວາມາ ບັດນີ້ສ່ຽວ ຫຍັບເຂົ້າມາ ຫຍັບເຂົ້າມາ. ໝູ່ເຈົ້າຕົກລົງ ອັນນີ້ກໍຫຼວງພະບາງຄືກັນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ.
ໝູ່ເຈົ້າຕົກລົງເປັນສ່ຽວຮັກສ່ຽວແພງກັນ ຄຳວ່າສ່ຽວກໍຄືເພື່ອນ ກໍຄືໝູ່ພວກເພື່ອນຝູງ ທີ່ມີລັກສະນະໃກ້ໆກັນนะครับ บัดนี้ต่อจากนี้ไปพวกเจ้าเป็นเสี่ยวกันแล้ว ให้ฮักกันแพงกัน ให้เบิ่งกันแยงกัน ให้ดูแลซึ่งกันและกัน เมื่อเสี่ยวผู้ใดมีความทุกข์ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เมื่อเสี่ยวคนไหนมีความสุข เฮาก็พลอยยินดีในความสุขของเสี่ยวที่เกิดขึ้น เมื่อเสี่ยวผู้ใดออกนอกลู่นอกทางไปในทางที่บ่ดี เฮาก็คอยตักเตือนกัน ดึงกันเข้ามาสู่ในทางที่ดี ให้ฮักกันแพงกัน คำว่าฮักกันแพงกัน คำว่าฮักเบิ่งแยงกันของเสี่ยว บ่แม่นเบิ่งเฉพาะคำว่าของเสี่ยว ให้เบิ่งแยงกันจนไปฮอดพ่อฮอดแม่ของเสี่ยว พ่อเสี่ยวก็คือพ่อเฮา แม่เสี่ยวก็คือแม่เฮา ฮักกันจนฮอดลูกฮอดเต้า มีลูกมีเต้าบอกลูกบอกเต้าว่านี่คือเสี่ยวของพ่อ นี่คือเสี่ยวของพ่อ ให้เอิ้นพ่อเสี่ยว ให้พวกเจ้าอยู่ดีมีแฮง ให้แข็งแรงร่ำรวย ให้เจริญเจริญเด้อ ฟังไปเด้อ
ກໍຖືວ່າຈົບໄປເນາະ ກັບພິທີຜູກສ່ຽວ. ເປັນຈັ່ງໃດມາເຈີພິທີແບບນີ້? ຢູ່ບ້ານເຮົາບໍ່ຄ່ອຍເຫັນມີ.
ແມ່ນໆ ຢູ່ບ້ານເຮົາບໍ່ເຫັນ ແຕ່ວ່າການເວົ້າການວ່າເນາະ ມັນກໍຄ້າຍໆກັນກັບຢູ່ຫຼວງພະບາງ.
ແມ່ນໆ ເອົາລະ ເປັນສ່ຽວກັນແລ້ວໄດ໋.
ສ່ຽວກັນໄດ້ດົນແລ້ວກໍຍັງເປັນສ່ຽວກັນຕໍ່.
ທຸກຄົນ ດຽວກູຈະພາທຸກຄົນມາອີກທີ່ໜຶ່ງໂຊນທີ່ໜ້າຈະເປັນໂຊນທີ່ລະທຶກນະທຸກຄົນນະ ໝູ່ບ້ານງູຈົງອາງ ຈະເປັນສິ່ງທີ່ເຮົາຈະໄດ້ມາເຫັນ ອາດຈະເປັນຄັ້ງທຳອິດ ເປັນຄັ້ງທຳອິດທີ່ກູຈະໄດ້ຢູ່ໃກ້ໆງູ.
ค่ะ นำแบงค์นะคะ หรือว่าเหรียญของท่าน ยกมือวันทาสาธุ สาธุ
ໂອ້ຍ ໂຊກັນແບບນີ້ເລີຍ.
ขอให้ประสบผลสำเร็จด้วยเถิดนะคะ ค่ะ นะคะ ค่ะ นะคะ เชื่อไหมคะว่าทุกคนในที่นี้ ค่ะบางท่านนะคะ
โอ้
ประสบปัญหา
โอ้
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือว่าความรัก
สู้กันแบบนี้เลยนะทุกคน สู้กันให้เฮ็ดแบบนี้เลยนะ
นะคะค่ะก็ลองขอดูนำแบงค์นะคะ หรือว่าเหรียญของท่านลูบจากหัวไปหาหางนะคะ อย่ายกนะคะ อย่ายกค่ะนำแบงค์นะคะ หรือว่าเหรียญของท่านลูบจากหัวไปหาหาง สิ่งที่ท่านขอมาก็จะประสบผลสำเร็จทันที
จังได้
นะคะค่ะนะคะ ก็ลองกันดู
ไอ้ทุกคนคือ
ค่ะแบงค์นะคะที่ท่านขอนะคะ
ให้เอาแบงค์
ขอโชคขอลาภกับพญางูใหญ่ ก็จะคืนเข้าไปในกระเป๋าของท่านเป็นร้อยร้อยเท่า เป็นพันพันเท่านะคะ หรือว่าเท่ากับเกล็ดของพญางูใหญ่ นะคะ
ก็คือจุดนี้เนาะเพิ่นจะให้ผู้ที่เข้ามาทางด้านในเนาะ
ค่ะก็จะเท่ากับเกล็ดของพญางูใหญ่นับเบิ้งด้วยค่ะว่าเกล็ดพญางูใหญ่มีเท่าใดนะคะ
เอาแบงค์เนาะจะเป็นแบงค์ 20 ก็ได้ได้ก็ได้เนาะให้รูปตั้งแต่หั
ค่ะเอาแบงค์เศร้ามาลูบนะคะก็จะขึ้นเข้าไปในกระเป๋า
วของงูเนาะไปทางด้านล่างเนาะทุกคนนะ
เท่ากับแบงค์เศร้าเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเท่ากับพญาเกล็ดของพญางูใหญ่นะคะเนาะค่ะขอโชคขอลาภลองเบิ้ง นะคะบ่แน่เด้อค่ะกลับบ้านไปอาจสิฝันเห็นสามตัวแดงจึ้งคืนก็เป็นได้เด้อค่ะพี่น้อง หรือว่าท่านไหนนะคะ สุขภาพไม่ค่อยจะแข็งแรง นะคะ เจ็บออดๆแอดแอดนะคะ รู้สึกนะคะค่ะร่างกายไม่ค่อยจะดี ก็ลองมาขอกับพญางูใหญ่นะคะ ให้พญางูใหญ่ ปัดเป่านะคะ สิ่งไม่ดีออกไปจากตัวท่านนะคะ ค่ะเชิญได้เลยนำแบงค์แนบกับกระเป๋าสตางค์นะคะลูบจากหัวไปหาหาง นะคะ สีไข่นะคะหรือว่าเป็นไข่เป็นหนาวนะคะให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุข
งานนี้พรีเดเตอร์ก็มาแล้วทุกคน โอ้ย เป็นไงล่ะ
ที่เราสร้างสรรค์พัฒนาอย่างต่อเนื่อง แฟนๆให้ความรักความเมตตาด้วยดีเสมอมาครับกับผม
ເອົາລະທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ນະ ກໍຖືວ່າກູດພາທຸກຄົນມາເບິ່ງພາບບັນຍากาศกันเนาะ อยู่ที่ในงานเทศกาลงานไหมนานาชาติเนาะ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ถือว่ายังมีหลายๆโซนเนาะ หลายๆບ່ອນທີ່ໃຫ້ເຮົາໄດ້ຍ່າງເລາະ ເຊິ່ງວ່າກູດເອງກໍອາດຈະບໍ່ສາມາດທີ່ຍ່າງເລາະທົ່ວເຖິງໄດ້ເນາະ. ສະນັ້ນຄລິບນີ້ກໍຖືວ່າຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ວ່າເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຊ່ອງກູດນັ້ນເອງເນາະ. ກໍຢ່າລືມຝາກທີ່ຈະຄອມເມັນກັນເຂົ້າມາໄດ້ເດີເນາະ. ຕ້ອງການຢາກຈະຄອມເມັນເຂົ້າມາ ຫຼືວ່າໃຜທີ່ເຂົ້າມາໃໝ່ໆ ກໍສາມາດຕິດຕາມຊ່ອງກູດໄດ້ເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ກູດເອງກໍຂໍລາໄປກ່ອນເນາະ. ສະບາຍດີ สวัสดีครับ.